สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องครูคำพันธุ์ ตุลากันค่ะ ค่ะวันนี้ก็มาถ่ายวิดีโอน้องแมวค่ะ ตอนเช้าเช้า น้องแมวน่ารักมากเลยค่ะ สดชื่นแจ่มใสมากเลยค่ะ นี่ค่ะ เจ้าทองสี่พัน อันนี้ใครเอ่ย ใครเอ่ย ใครเอ่ย เล่นหยอกกันอยู่ตรงนี้ใครเอ่ย อันนี้คือเสือทองกับ เจ้า เจ้ากวางทองค่ะพี่น้อง เบิ้งงามงามค่ะ น่ารักมากเลยค่ะ อันนี้เสือทอง อันนี้กวางทองค่ะ นี่ กวางทองลูกแม่ กวางทองลูกแม่ อันนี้คือเจ้า เทาทองค่ะ เอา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  เอาเบิ้งพี่น้อง เบิ้งเบิ้งเบิ้ง โอ้ทำอะไรครับ ทำอะไรครับ นะดู ดูเขาเล่นหยอกล้อกัน อย่างมีความสุขค่ะพี่น้อง นี่ เบิ้ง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  น่ารักมากเลยค่ะ น่ารักมากเลย น่ารักมากเลย น่ารักมากเลยครับ จะเป็นหมีทอง เอ้ย ทอง กวางทองค่ะพี่น้อง กวางทอง กวางทองก็หยอก น่าจะมีตัว ใครไม่รู้อยู่ข้างในเนี่ย <laughs> เอ้ย เล่นอะไรลูกจ๋า ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ที่ให้เกียรติเข้ามากดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กับช่องครูคำพันธุ์ ตุลากันค่ะ นะตอนเช้าๆก็จะทำกับข้าวหนึ่งอย่าง แล้วก็ถ่ายวิดีโอคลิปน้องแมวน่ารักน่ารักมาฝากค่ะพี่น้อง ตอนกลางวันวันนี้ก็สอนตามปกติค่ะ เอาทำอะไรกันเนี่ย เอา เอา เอาพี่ดูแลน้อง พี่ดูแลน้อง เอา เอาพี่เลีย เลียหูให้น้อง เอา ทำความสะอาดหูให้น้อง เอา เจ้าทองสี่พันค่ะพี่น้อง แสดงความรัก น้อง <laughs> ไปแล้วค่ะ ทอง เอ้ย มีทองนี่ไม่ให้ถ่ายเลย มีทองไม่ให้ความร่วมมือเลย ไหนดูสิ ดูสิ ดูสิ อ่ะดูสิ เดี๋ยวให้แม่ดูสิแม่ อ้าว หยอกกันกับพี่ อ่ะ พี่เบาๆนะลูกนะ พี่เบาๆนะ อ่า ฝึกทักษะให้น้องเบาๆนะลูก พี่ทองสี่พัน น้องนะลูกน้อง อ่า เราออมออมมือไว้หน่อย ระวังศีรษะฟาดกับ ประตูด้วยลูก ระวังนะครับ อย่าเล่นกันแรงเบาๆ เนี่ย ความน่ารักน่าเอ็นดูพี่ก็จะฝึกทักษะให้กับน้อง ทักษะในการต่อสู้ เพื่อเอาชีวิตรอด ตามภาษาแล้วค่ะ น้องก็ ยังไม่ได้โตเป็นหนุ่มเลยค่ะ ยังเป็น ตัวเล็กๆอยู่เลย ยังเล่นยังไม่รู้เรื่องหรอก อืม ลูกแม่ลูกแม่ลูกแม่อันนั้นนั่นนั่นอันนั้นนั่นนั่นดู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 โอ้อย่าทำแม่แรงลูก กัด แต่เขากัดไม่แรงหรอกกัดเบาๆหยอกเราเล่นเนี่ยอย่าทำน้องแรงนะทองสี่พัน อ่าเบาๆนะลูก อ่า เล่นกับน้องเบาๆ เล่นกับน้องเบาๆลูก เล่นกับน้องเบาๆ น่ารักน่าเอ็นดู อ่าดูคู่นี้ดูคู่นี้หยอกกัน เจ้าทองสี่พันกับเจ้าเสือทอง แน่ อย่าทำน้อง อย่าทำน้องไม่เอาไม่เอาไม่เอาไม่ โอ้ไม่เอาไม่เอาไม่อย่าทำน้องลูกอย่าทำน้อง น้องหยอกเล่นนะ น้องก็ไม่รู้เรื่องเนี่ย <laughs> หยอกเกินขอบเขต หยอกเกินขอบเขตหยอกหยอกจนพี่เขารำคาญ อืม ตามภาษานะคะพี่น้อง เขายังเป็นเด็กเขายังไม่ค่อยจะรู้เรื่อง เล่นกับพี่เพื่อความสนุกสนานเล่นไปเล่นมาก็กัดพี่เขาจริงๆ พี่เขาก็ หมั่นไส้เอา มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้วเจ้าซอมโซนอีกตัวหนึ่งเจ้านอนลงนอนลงเดี๋ยวเราเดี๋ยวแม่ถ่ายวิดีโอนอนลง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 ห้ามไปไหน หยุดซะเมื่อไหร่เลย เอาเอานี่ สามตัวสามตัวสามตัวเบาๆนะ เบาๆนะเบาๆนะไม่เอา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 ตัวนี้ยิ่งแรงเลยตัวเนี้ยตัวเนี้ยยิ่งแรงเลยเนี่ย ไม่รู้เรื่องหรอกกวางทองเนี่ยจะจะ หยุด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 นั่นเห็นไหม ทำแรง กวาง ไม่เอาลูกแม่ไม่เอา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 มามาได้ไหมนะมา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 ไม่เอาไม่เอาไม่เอาแม่ไม่ให้ไปทำพี่ พี่เขาจะเจ็บ พี่เขาไม่สู้หรอกพี่เขาออมแรงไว้หนูอ่ะอืมอืมลูกแม่ต้องมาทางนี้เลยไม่เอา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  นี่นี่มาอืม ไม่เอาลูกไม่เอา อะดึงตึงตึงแต่ดึงตึงตึงอะดึงตึงตึงแต่ดึงตึงตึงอ่าดูดูความน่ารักของเจ้า เจ้ากวางทองค่ะพี่น้องอันนี้ก็เจ้าเสือทองอ่ะเอากัดลงไปเลยมันเขี้ยวใช่ไหมลูกกัดไปเลยกัดไปเลยกัดไปเลย กัดไปเลยครับกัดไปเลยครับโอ้ยหน้าตาน่ารักจังเลยหน้าตาน่ารักจังเลยทั้งคู่เลยค่ะทั้งคู่เลยอ่า ทั้งคู่เลยค่ะ ไปแล้วค่ะไปแล้วพี่น้อง โอ้ยสวยจังเลย สวยจังเลยลูกสวยจังเลยไหนดูสิไหนดูสิให้แม่ดูสิ สวยจังเลยค่ะเจ้าเสือทองค่ะพี่น้อง เจ้าเสือทอง โอ้น่ารักจังเลยค่ะ น่ารักจังเลยพบกันคลิปหน้านะคะพบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ พบกันคลิปหน้านะคะ เอาดูใครดูใครดูใคร ดูใคร ดูใครสวัสดีค่ะโอ้ย